ยังมีกิจกรรมของน้องนักศึกษาอีกคนหนึ่งนะคะ แต่ว่าตอนนี้เรียนจบแล้วนะคะแต่ระหว่างเรียนเนี่ยก็ทำกิจกรรมมาโดยตลอดนะคะ
ค่ะ
ทั้งด้วยความชอบของตัวเองด้วย แล้วก็เพื่อหารายได้ด้วย
ค่ะอย่างที่คุณ Savitree Lerd ฮิรัญวณิชนะคะก็จะพาเราไปรู้จักกับน้องณัฐพงศ์บุญช่วยค่ะซึ่งเป็นบัณฑิตจบใหม่จากรั้วมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีน้องมีความชื่นชอบทั้งงานศิลปะแล้วก็ดนตรีแล้วก็นำความสามารถของตัวเองมาต่อยอดเป็นงานพิเศษที่หารายได้ระหว่างเรียนตามไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
ค่ะ
การที่แบบได้มาสอนศิลปะมันเหมือนแบบเป็นโอกาสนะที่แบบว่า อย่างเรายังเป็นเด็กฝึกยังเป็นเด็กที่แบบยังไม่จบด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแต่เขาแบบ ให้โอกาสเรามาสอนอะไรเงี้ยครับมันก็เหมือนเป็นการที่แบบว่าเราได้ทดสอบตัวเองไปด้วยในตัวแล้วแบบ เป็นการเรียนรู้ในสิ่งที่แบบเรายังไม่เคยทำ มันเหมือนเป็นการฝึกตัวเองมากกว่า
ความรู้ที่ได้จากการเรียนที่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชมงคลธัญบุรี ช่วยเติมเต็มความสามารถด้านศิลปะของณัฐพงษ์บุญช่วย หรือณัฐบัณฑิตที่เพิ่งเรียนจบ ตลอด 2 ปีระหว่างเรียน ณัฐยังหาประสบการณ์และหารายได้พิเศษ ด้วยการเป็นครูสอนศิลปะให้กับน้องๆที่เตรียมตัวสอบเข้ามหาวิทยาลัย เวลากว่า 25 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ที่ว่างจากการเรียน แลกกับค่าตอบแทนประมาณ 1,200 บาท พอที่จะเป็นค่าใช้จ่ายส่วนหนึ่งในการใช้ชีวิตค่ะ
พอเราได้ทำงานอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบมันเริ่มดึงเวลาเรียนมาแล้วนะ เราต้องจัดการกับตัวเองแล้วล่ะว่าทำยังไงให้มันแบบงานก็ยังคงทำได้อยู่แล้วเรียนก็อยู่ได้อาจจะไม่ได้ดีมากแต่แบบก็คืออยู่ได้ครับ ก็คือพยุงกันไปก็มันเลยทำให้เราต้องฝึกแบ่งตัวเองแบ่งเวลาตัวเองครับ
นัทไม่ได้ถนัดแค่งานศิลปะ แต่เขายังชอบเล่นดนตรี และทั้งสองอย่างกลายเป็นสิ่งที่ช่วยเลี้ยงตัวเอง โดยไม่ต้องพึ่งพาทางบ้าน
นอกจากงานพิเศษช่วงกลางวันแล้วค่ะ ในช่วงกลางคืนแบบนี้ น้องนัทก็ยังมีรายได้พิเศษจากการเล่นดนตรีตามงานและสถานที่ต่างๆทำให้น้องนัทต้องรู้จักบริหารเวลาและชีวิตของตัวเองให้คุ้มค่าที่สุดค่ะ
ภาพความเป็นครูสอนศิลปะถูกเปลี่ยนไปอีกครั้งค่ะ เมื่อหน้าที่มือกีตาร์ในวงดนตรี คืออีกบทบาทที่นัทต้องรับสัปดาห์ละ 4 ครั้ง ซึ่งนี่ถือเป็นรายได้หลักของนัทตั้งแต่เรียนปี 2 นัทยังเล่าว่าแม้จะทำงานทั้งกลางวันและกลางคืน แต่ก็ต้องรู้จักแบ่งเวลาให้แน่นอน ทั้งการเรียน การทำงานและการใช้ชีวิต
คือผมจะแบ่งทุกอย่างที่ทำคือถือว่าเป็นสิ่งที่ชอบหมดทุกอย่างแต่ต้องแบ่งให้มันเท่ากันที่สุดครับ สมมุติว่าเราสอนศิลปะ มีเวลาสอนคือแบบมันอันนี้มันล็อกไม่ได้อยู่แล้วฮะมันคือแบบมันต้องสอนอย่าง7 ชั่วโมงอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็เราก็จะเหลืออีกประมาณกี่ชั่วโมง10 กว่าชั่วโมงไอ้ไฟเราก็จะแบ่งเป็น2ส่วนที่เหลือให้มันเท่าๆกันนะครับ คือถ้าเกิดเลยเวลาแล้วเราก็จะไม่ทำสิ่งที่มันแบบไอ้นะให้มันเกินเวลาของอันอื่นไปครับเล่นดนตรีก็คือเล่นดนตรีครับผมด้วยความที่ใจชอบอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ ก็เลยไม่ได้แบบว่าทำตัวเองให้ลุ่มหลงไปกับแสงสีอะไรเงี้ยครับ
แม้ปริญญาตรีจากน้ำพักน้ำแรงจะถือเป็นความสำเร็จและความภาคภูมิใจ แต่นี่ก็ยังไม่ใช่ความฝันสูงสุดของนัทค่ะ เพราะนัทยังหวังจะทำงานด้านสถาปัตย์และหาโอกาสเรียนต่อในสายอาชีพ ตามความฝันที่อยากเป็นเจ้าของกิจการร้านเฟอร์นิเจอร์ที่ตัวเองออกแบบ Savitree Lerd หิรัญวณิช ไทย PBS รายงาน